เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปการไฟฟ้าเพื่อไปจ่ายเงิน เพราะว่าบ้านเรากำลังจะโดนตัดไฟ น่ากลัวมากตกใจเลยอะคือเราไม่รู้ว่าค้างจ่ายค่าไฟนึกแค่เดือนเดียวเองอะเขาก็จะตัดแล้วเหรอ คือจริงๆแล้วที่ไม่จ่ายเดือนที่แล้วเพราะว่าอะไรคะ
ไม่มีตังค์ไปจ่าย
ลืมจ่าย แล้วก็ว่าลืมอะไร คือปกติอะแม่จะเปิดแอปดูเราไม่ได้รับ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นใบมาแปะที่บ้านอ่ะแม่อาจจะให้แบบเหมือนแบบเขาเรียก paperless ไงเราจะไม่ใช้ลดการใช้ทรัพยากรกระดาษ แล้วก็ใช้ในแอป มันจะมีแอปของการไฟฟ้า แล้วทุกๆเดือนอ่ะแม่ก็จะกดไปดูแล้วก็บอกว่าจ่ายตังอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเดือนที่แล้วทำไมลืมไม่เคยลืมมาก่อนเลยนะ ลืมเดือนที่แล้วอ่ะแล้วพอเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาใช่ป่ะแม่ก็กดดูอุ๊ยทำไมค่าไฟมันเหมือน double ป๊าก็เลยบอกว่า เฮ้ยตัวเลขมันเหมือน double อ่ะแปลว่าเดือนที่แล้วลืมจ่ายหรือเปล่า
ตอนแรกแม่คิดว่าค่าไฟแพงมากใช่ไหม
ใช่แม่กรี๊ดเลยอ่ะจากแบบ 30,000 กว่าเป็น 70,000 อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทำไมค่าไฟแพงขนาดนี้
มีน้องๆถามมาค่าไฟบ้านเราเท่าไหร่อ่ะนะครับมุนเล่าสิตอนนี้
อยู่ในนี้ ก็คือว่าจริงๆแล้วช่
ถ้าช่วงปกติอ่ะ
วงที่เป็น ทำไมถนนเป็นอย่างนี้เนี่ย ช่วงก่อนหน้าร้อนแล้วกันช่วงก่อนหน้าร้อนน่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 28,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่พอหน้าร้อนปุ๊บมา 36,000 37,000 38,000 เดือนไม่ใช่ประมาณ 37,000 38,000 แล้วก็เดือนล่าสุดเดือนพีคก็คือเดือน เมษา 39,000
แต่ต้องบอกก่อนนะบ้านเราอยู่กัน8-9 คนนะ9ถึง 10คนคนมันเยอะ
คนเยอะคนเยอะมีหลายครอบครัวมีหลายห้องแล้วก็มีกองถ่ายด้วยกองถ่ายมาทีอ่ะก็อาทิตย์ละ3
มีหลายครอบครัว
วันใช้ไฟเยอะมากอะไรเงี้ยเปิดแอร์เยอะเปิดใช้ไฟเยอะของเดือนเนี้ยก็จะจ่ายปกติอ่ะจ่ายผ่านแอปแล้วใช้บัตรเครดิตใช่ไหมทีนี้ปรากฏว่าอ้าวจ่ายไม่ได้ผ่านบัตรเครดิตเพราะว่ามันเหมือนถ้าจ่ายบัตรเครดิตอ่ะมันห้ามเกิน 50,000 มั้งวงเงินอ่ะแล้วนี่เรา2 เดือนมัน 70,000 ไงแล้วก็แบบอ้าวทำไงดีแล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะไปจ่ายเดี๋ยวจะไปจ่ายก็เลยแบบยังวางใจเดี๋ยวยังไม่ค่อยไปจ่ายแต่นี่มีการเตือนมาว่าจะตัดไฟแล้วว่า เราก็เลยแบบ
คือเหมือนกับว่าเขาพูดเหมือนกับว่าถ้าไม่ไปวันนี้ตัดแล้วนะประมาณนั้นเลยใช่ไหม
วันนี้เราก็ไปตลาดแล้วก็จะกลับไปกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันเลยปรากฏว่า ต้องรีบวิ่งมาจ่ายก่อนเนี่ยที่ไหนเนี่ยการไฟฟ้าเดี๋ยวต้องไปจ่ายก่อนนะคะจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะนี่บิลจ่าย2 เดือนเลยเพราะว่า
เท่าไหร่คะ
ฮะ2 เดือนยอดเดือนก่อน 39,000 เดือนล่าสุด 38,000 รวมจ่ายไปเกือบ 80,000 ค่าไฟ 2 เดือนค่าไฟ2
มันเยอะขนาดนั้นอ่ะ
เดือนตอนแรกอะที่เปิดบิลมาไอในแอปอะนึกว่าเดือนเดียว78,000ช็อกซีนีมาเลยนะตอนนั้นน่ะดีนะเนี่ยมันเป็น2 เดือนเดือนที่แล้วคือลืมจ่ายเฉยเลยว่าแล้วทำไมมัน <laughs> เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งไม่ได้จ่ายค่า
แล้วเขาพูดอะไรมา
ไม่ก็คือรูดบัตรได้รูดบัตรเครดิตได้ก็คือรูดบัตรเครดิตได้เราก็จะได้แต้มด้วยไงแล้วก็
แม่เขาไม่ว่าอะไรเหรอ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ถามว่าพี่จะจ่ายเดือนเดียวหรือ2 เดือนได้บอกว่าเออจ่ายไป2 เดือนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจ่ายเดือนเดียวเดี๋ยวเดือนหน้าแคมุนลืมก็โดนอีก
ก็ ลืมอีกก็ต้องวิ่งมาอีกเราก็ถามเขาไงว่าแบบในแอปอ่ะคือถ้ามันจ่ายไม่ได้มันบอกว่าเกินวงเงินเขาบอกว่าถ้าในแอปอ่ะมันจะจ่ายได้ห้ามเกิน50,000 บาทหมื่น
ถามก็มาว่าค้างแค่เดือนเดียวทำไมจะตัดเลย
ไม่ได้ถามไม่กล้าถาม ไม่กล้าถาม
เอ๊ะเราเคยเห็นข่าวไม่เหรอบางคนค้างค่าไฟเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่โดนตัดอ่ะ
ไม่รู้หรือว่ามันเป็นมูลค่าหรือเปล่า
อ๋อ
บางทีบ้านเขาไม่ได้ว่าใช้ไฟเยอะแบบบ้านเราแบบอาจจะติดแค่แบบหลักพันหลัก หรือนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เปล่าอยู่ตอนนี้ทุกคนค่าไฟเป็นยังไงบ้างคะที่บ้านจริงๆทุกบ้านก็น่าจะขึ้นหมดแล้วเพราะอากาศปีนี้มันแบบร้อนมหาโหดมากเลยเนาะมันร้อนจริงๆอ่ะแล้วบางทีแบบเปิดแอร์มันก็ยังเอาไม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเมื่อกี้ป๊าไม่รับโทรศัพท์เขาคือป๊าเป็นแบบเบอร์ประหลาดโทรมาบางทีป๊าไม่รับหรือแบบเป็นแบบนึกว่าแบบมิจฉาชีพหรือแบบโทรมาขายประกันขายของเงี้ยป๊าเขาก็จะไม่รับไงแต่เมื่อกี้พอดีอยู่ในรถแล้วเป็นเบอร์ประหลาดโทรมาเราก็เลยแบบรับรับรับปรากฏว่า
ตอนไม่ค่อยได้รับนะ มาขายของ
<laughs> คุณธีรวัฒน์ <laughs> คุณไม่จ่ายค่าไฟ
ตอนแรกเราจะนึกก่อนว่ามิจฉาชีพมาที่ไหน
มิจฉาชีพหรือเปล่า
ค่าไฟเอาไม่จ่ายจริง
แต่น้ำเสียงเนี่ยจะรู้ว่าไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เสียงเขาก็เหมือนแบบอะไรถ้ามิจฉาชีพต้องบอกว่าจะพูดแบบว่าบางทีแบบพูดไม่ชัดหรือพูดด้วยความประมาทหรือพูดอะไรอย่างงี้เปล่า
จริงเหรอ
แต่เราว่าน่าจะใช่แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าจะถามข้อมูลเขาแค่บอกว่าคุณยังไม่ได้จ่ายค่าไฟแล้วคุณไปจ่ายไม่งั้นจะโดนตัดไฟแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกแค่นี้ทุกเดือนอย่าลืมสมมุติว่าถ้าเปิดดูแล้วคิดว่าจะจ่ายเนี่ยต้องจ่ายทันทีคือแม่เนี่ยยิ่งแก่ยิ่งหลงลืมอ่ะตอนนี้เป็นบ่อยมากเลยแบบแค่หยิบโทรศัพท์มาบอกอ่ะสมมติบอกว่าจะจ่ายค่าไฟแล้วหยิบขึ้นมาแล้วถ้ามันมี alert เตือนของ Facebook หรือของอะไรสักอย่างหรือเมลอ่ะแล้วเราก็เอ้ยแล้วก็กดเข้าไปดูอ่ะเราจะลืมสิ่งที่เราจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำทันทีเลยว่าเอ๊ะเมื่อกี้เราหยิบ
อัลไซเมอร์แล้วล่ะครับเนย
ไม่รู้เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะ โอ้ต้องทำไงอ่ะพิมพ์ก็บอกว่าแม่หนูว่าแม่เนี่ยเริ่มความจำไม่ดีแล้วเพราะว่าพอหนูบอกว่าแม่เอาอันนี้แม่บอกโอเคโอเคแล้วแม่ก็จะลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้
อัลไซเมอร์แล้วล่ะ
เอาฉันว่าไม่ใช่แบบนี้
นี่เราคือใครได้จำได้ไหม
จำได้จริงแบบขี้ลืมมากไอ้เรื่องเนี่ยแบบสมมุติว่าเดินมาที่ห้องเนี้ยแล้วก็บอกว่า จะเดินมาหยิบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ไอ้พวกแบบว่า จะเอาของจากมุดชั้นล่างไปชั้นสามเงี้ยมันจะไปไม่ค่อยถึง มันจะไปแล้วก็บางทีเลยไปชั้นสี่บ้างไปวางตรงนู้นบ้างวางตรงนี้บ้าง
อันนั้นมันอาจจะไม่เกี่ยวกับ มันอาจจะไม่
บางทีหลายอาทิตย์เลยกว่าจะไปถึง
พี่สาก็จะมาบอกว่าพี่กวาง สมมุติอาหารหมาหมดเปอร์หมาหมดน้ำยาอันนี้หมดอันนี้หมดเราก็บอกโอเคได้ จดเลยนะเดี๋ยวพี่สั่งเลยพอมานั่งอ่ะแล้วบางทีมันก็ลืมไงลืมไปเลยแล้วพี่อีก3วันถัดมาพี่กวางน้ำยายังไม่มาหรอ อ้าวพี่ลืมสั่ง แล้วมีอย่างนี้ด้วยนะป๊า ไปไปมามาแล้วเห็นหน้าสาบอกอุ๊ยสาพี่ลืมสั่งผงซักฟอกให้เธอสาบอกสั่งแล้วพี่กวางมันมาส่งแล้วเมื่อวาน <laughs> อย่างนี้ก็มีเอาพี่สั่งแล้วเหรอใช่ อย่างนี้ก็มีด้วยอ่ะจริงๆ
อาการหนักแล้วนะ
อาการหนักมากมีแบบบางทีเราบอกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยพิมพ์หนูยังไม่ได้กินยาเลยไอให้เขากินไอซิงค์ก่อนนอนเป็นวิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะ
สิ่งล้างจาน
ไม่ใช่ซิงค์ไอยาเสร็จแล้ว พิมพ์ก็บอกแม่เมื่อกี้แม่เพิ่งแกะให้หนูกินเมื่อกี้นี่เองนะแม่แกะแล้วเหรอเออจริงด้วยจริงด้วยอะไรเงี้ยผู้ชมมีอะไรแนะนำให้แม่กินหรือว่าทำให้ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ลดอาการหลงลืมได้บ้างคะแนะนำมาด้วยนะคะโอเคค่ะลากันไปก่อนกับคลิปวิ่งไปจ่ายค่าไฟบ๊ายบาย